สวัสดีครับมาพบกับผม Elliott Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาทำคลิปอัปเดตกราฟตัวของ ADA นะครับ ก็จากที่ได้มองมาหลายเดือนนะครับสำหรับ ADA ที่ มองว่า loop นี้นะครับเป็น loop ของนะครับ ปัจจัยการแยก segment นะครับไปสู่การเป็น segment ถัดไปนะครับ ก็คืออาจจะเป็น sub ย่อยๆของ wave สามถัดไปนะครับ ตรงโซนนี้ แต่สุดท้ายนะครับ เนื่องจากก็ด้วย timing ด้วยนะครับของตลาดในช่วงนี้สภาวะตลาด บี ที ซี ก็ยังอยู่ในช่วงของการเป็น ขาลงอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้มีuptrend ที่ดีในภาพมันก็ยังเป็น เอ็ม หนึ่ง กำลังย่อไปสู่ เอ็ม สอง ซึ่งก็ได้mono ดาวมาสองแท่งนะครับ ซึ่งก็ยังไม่เห็นปัจจัยของการแยก segment ไป ไปสู่ direction ของชุดถัดไปตอนนี้ก็ยังทำ non direction ในฝั่งของขาลงอย่างเพียวๆอยู่ ตลาดชุดนี้ก็เลยได้เกิดการ crash นะครับกลับลงมานะว่าเกิดการ เทเทของนะครับทิ้งของกลับออกมาอีกรอบหนึ่งก็เลยทำให้ตัว ADA ที่ผมเคยมองไว้ว่าสวยนะครับ ตอนนี้ก็ หลุดนะครับ low ตรงนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ด้วยหลาย ๆ อย่างนะครับโดน delete ออกจากกระดานที่มีการฟ้องเทรดกัน ที่ Binance ยู เอส นะครับ ก็ไม่รู้ว่าออกจากกระดานอันไหนผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ แต่ก็เห็นแวบๆแต่ว่าก็ไม่ได้สนใจนะครับ ตามปัจจัยพื้นฐานของเทคนิคก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปปกตินะครับ ความสมส่วนทางด้านระยะเวลาถือว่าพอดีเลย ชุดนี้ผมมองว่าจริงๆควรจะเป็น A B C จบตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปต่อแบบนี้นะครับ แต่ว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างที่บอกครับพอ เอ็ม หนึ่ง นะครับตลาดคือการทดสอบตลาดนะครับทำ new cycle ใหม่และ ราคาไม่สามารถ ไปทำ new high high ได้นะครับ ดังนั้นเราก็ใช้แค่ทฤษฎีง่ายๆครับ ตามทฤษฎี Dow Theory ง่ายๆ ก็คือเราเจอว่ามันมันไม่ทำ new low จริงนะครับตรงนี้แล้วก็เป็น A B C ซึ่งผมก็มองว่าชุดนี้เป็น C แต่ตอนที่มันแลบๆแถวนี้ position ที่ผมเคยมีไว้ผมก็ต้องออกนะครับ ดังนั้นเราก็จะมารอการกลับตัวใหม่ ซึ่งในการกลับตัวใหม่ของเทรนชุดนี้เราก็ยังไม่ได้เห็นปัจจัยอะไรนะครับ ซึ่งผมมองว่ามีโอกาสไหลลงต่อแล้วก็อาจจะมาเลื้อยนะครับทำกรอบสะสมใหม่ที่ด้านล่างนะครับ ถ้าเราดูแค่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นชัดเจนนะว่า บี ไอ ADA เนี่ยมันมันหลุดไปแล้วนะครับ หลุด low ตรงชุดนี้นะครับ เห็นไหมฮะแลบลงไปแล้วเป็นไส้เนาะก็ไม่ได้มีอะไร ทีนี้ในกรณีที่เราจะมาตามไอเทรนชุดขาหลุดของ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยนะครับ ที่เรามองว่าเป็น เอ็ม หนึ่ง ที่มันมีปัจจัยการแยก segment ไปแล้วนะครับ จาก non direction ไปสู่ direction แล้ว เราก็จะทำซีรีส์ย่อยหมายเลขห้ากันต่อนะครับว่า ตรงชุดเนี้ยสำหรับ ADA ที่หลายคนสงสัยมันจะซื้อได้หรือยัง หรือว่ามันจะยังซื้อไม่ได้ เราก็ต้องจำเป็นที่ต้อง zoom in เข้าไปตามซีรีส์หมายเลขห้ากันต่อนะครับ พอเราเข้ามาใน time frame week ในในเนี่ยนะครับสองอาทิตย์นะครับเราก็จะเห็นว่ายังไม่มีการ แยก ปัจจัยการแยก segment นะครับไปสู่นะครับ การเป็น direction ของชุดถัดไปเลยนะครับ ก็เห็นเพียงแค่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เป็นไปได้ไหมว่าชุดนี้นะครับ อาจจะกำลังกำลังฟอร์มตัวลงในรูปแบบของการเป็น เทรนในรูปแบบของขาลงนั่นแหละครับตราบใดที่เรายังไม่เห็นการแยก segment นะครับใน time frame ที่ใหญ่กว่าเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับ เอ็ม หนึ่ง ย่อไป A B C X A B C นะครับ ก็เลยต้องมารอการทำ accumulation phase ใหม่ ซึ่งโซนนี้จริงๆมันเป็น reversal pattern โคตรสวยเลยนะ ถ้ามันกลับไปเบรกตรงนี้ได้นะครับสำหรับ ADA นะ อันนี้ยังเอาแค่เรื่องแบบธรรมดานะ แบบเป็นปัจจัยพื้นฐานในการหลุดนะครับ แล้วก็อย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นอย่างนี้ได้นะครับ มันจะสวยมากนะครับ แต่ว่าผมมองว่าไอ้ขาเนี้ยชุดเนี้ยมันอาจจะยังลงไม่จบแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ในในใน time frame week เนี่ยเราเจอ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เป็นไม่ได้ว่าตรงนี้เป็น wave หนึ่งน้อยๆสองน้อยๆเป็น สาม เอ็กซ์ น้อยๆนะครับ ย่อสี่ที่ตรงไส้นี้แล้วเดี๋ยวมีลงห้าต่อ แล้วอาจจะมี divergence เล็กๆ ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเกิดการกลับตัวใหม่ไอเทรนชุดนี้ที่เรามองว่าอาจจะเป็น reversal pattern เนี่ยก็อาจจะเกิดได้นะครับ ก็อาจจะไปอย่างนี้ต่อ หรืออาจจะส่งผลปัจจัยครับ ให้ลงยืดเยื้อไปกินเวลานานแบบนี้ออกไปต่อก็ได้นะครับ ดังนั้นสำหรับ ADA ตอนนี้ถามว่าเป็นโซนหน้าเข้าไหม ถ้าเราใช้ปัจจัยของ Fibonacci นะครับ ขออภัยครับ มาจับเลยนะครับว่าเอ้ยตรงนี้ราคาได้เกิดการทิ้งตัวลงมานะครับ ลึกพอสมควรแล้วมันควรจะเด้งได้แล้วหรือไม่นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่พี่ๆแต่ละท่านเลยนะครับ ราคาก็ลงมาจาก high ตรงนี้นะครับ ก็ทิ้งตัวลงมาประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันคือโซนหนีตายนะ มันคือโซนที่มันราคามันควรจะเด้งได้แล้วนะครับ เพราะว่า ถ้ามันหลุด panic ไปมากกว่านี้มันอาจจะไม่ได้ส่ง ส่งผลดีต่อ wave สามถัดไปที่เรามองว่าเรามีโอกาสที่จะได้เห็น all time high นะครับ เพราะว่ามันเกิดการ crash ลงมาที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเราอาจจะได้เป็นเพียงแค่การไปเล่นตามหลุมย่อยๆภายในอย่างเงี้ย ซึ่งอาจจะยืดเยื้อกินเวลานานออกไปมาก ตรงนี้ก็แต่แตะแถวสักไอ้ เก้าสิบสี่จุดสอง ก็ยังไม่ถึงดีนะครับ แต่ดังนั้นนะครับ ด้วยความที่มันมี support อีก support หนึ่ง ถ้าผมมองด้วยเรื่องของ support resistance ด้วยนะ ก็จะมาติดแต่แถวโซนเนี้ย ถ้าเป็นไทยบาทก็น่าจะอยู่ประมาณสักสองบาทหน่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าลงมาถึงโซนนั้นก็แนะนำว่า ลองไปพิจารณากันดูว่าเกิดการกลับตัวของเทรนชุดนั้นหรือยัง ถ้าเราจะเข้านะครับ อย่าใช้การพิจารณาเพียงแค่แนวรับแนวต้าน เพราะมันอาจจะเกิดการเลื่อยออกข้างได้ อย่างต่อเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆก็เป็นได้นะครับ แต่ถ้าเราดูเทรนชุดนี้แบบเอาตามจริงๆเลยนะ ตรงนี้ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เนี่ยมีอาจจะมี เอ็ม สี่ ลง เอ็ม ห้า เอ็ม หก เอ็ม เจ็ด แบบนี้ไหมอ่ะ เหมือนในเทรนชุดก่อนหน้าชุดนี้ครับ A B C X A B C เนี่ย คือลักษณะของการหลุดใน wave หนึ่ง สอง แรกนะครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ย การทดสอบตลาดนะครับ มัน มันส่วนใหญ่ครั้งที่หนึ่งมันมักจะหลุดจนนะครับ แล้วบางทีก็มีครั้งที่สองที่สามด้วย ตรงนี้ก็ไม่มีความซับซ้อนอะไรสำหรับผม แต่คนที่ไม่เข้าใจก็อาจจะซับซ้อนนะครับ ดังนั้นเราจะลองไปตามเทรนชุดนี้ดูนะครับ ไอการที่ทิ้งตัวลงมาตรงนี้ใน time frame จริงๆเราใช้ปัจจัยจากชุดนี้ก็ได้นะครับ M เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม นะ เอาโอเค แล้วพอเราลงมา เรามาดูในภาพของ weekly เราจะเห็นนะครับว่าเกิดปัจจัยการแยก segment นะครับจาก direction ไปสู่ direction เนี่ย มีอยู่ประมาณ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นะครับ เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า ตรงนี้เป็น เอ็ม หก เอ็ม เจ็ด ประมาณ เจ็ด เอ็ม นะครับ แล้วก็แยก mono group นะครับ ไอ้ เจ็ด เอ็ม ชุดนี้เราเห็นนะเป็นอะไรได้บ้างนะครับ เป็นอะไรได้บ้าง ถ้าตรงนี้เรามองว่ามันเป็น A ปรับ B ไป C ปรับ X แล้วก็มี A B C ตรงเนี้ย เราว่ามันมันเหมาะสมไหมสำหรับผมผมมองผมจะ พิจารณาจากรูปแบบของการเป็น impulse ก่อนหนึ่ง สองเนี่ย ตรงนี้เป็น A B C ปรับหนึ่ง สอง แล้วก็ลงตรงนี้เป็น สาม x ไส้ตรงนี้เป็น สี่ แล้วเดี๋ยวมีลง ห้า ต่อ ในมุมมองที่ผมคิดนะ ผมว่า ADA ยังลงต่อได้อีก มันจะมีปัจจัยเดียวที่ทำให้มันขึ้นได้เร็วก็คือ ลักษณะของการลงเนี่ย การเด้งกลับจะต้องเป็น V shape แบบนี้นะ ซึ่งกรณีของ V shape เราจำเป็นต้องเห็น direction ที่ดีในชุดภายในอย่างน้อยต้องเด้งกลับนะครับ มากกว่าหรือ ห้าสิบ เท่ากับ ห้าสิบถึงหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ segment ของตัวมันเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ ซึ่งชุดนี้ยังแตะเพียงแค่ สามสิบแปดจุดสอง แสดงว่าไอ้ชุดนี้แตะที่ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ย off เอ็ม สาม เนี่ยหรือทั้งหมดเห็นไหมครับ แต่เพียงแค่แต่แตะเฉียดแถวแถว สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นแค่ wave สี่ที่ดีของ Impulse ในเทรนชุดขาลงได้อยู่นะครับ ก็ ก็เลยให้น้ำหนักไปในทิศทางของ Impulse มากกว่านะครับ ถ้าตามจากภาพ poly ภาพนี้นะ ก็คือเป็นหนึ่งนะครับ นะเป็นหนึ่งนะครับ ย่อ ผมทำไมผมเบื่อมากเลยหน้าจอมันจะกระตุกอะไร ตรงนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า เอ็ม หก เอ็ม เจ็ด ถ้าเราดูอย่างเงี้ย พิจารณาจากชุดนี้ถ้าจะมองว่าตรงนี้เป็น A ปรับ B ลง C ปรับ X เดี๋ยวมี A B C อย่างเงี้ย แสดงว่าเทรนชุดขาลงชุดนี้จะลงลึกมากนะครับ อย่างเงี้ย A B C X A B C เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะของการตามชี้ที่ย่อยหมายเลขห้าในฝั่งของขาหลุดเอ่อการหลุดเทรนของ เอ็ม หนึ่ง สอง ชุดที่หนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง ไป เอ็ม สอง นะครับ เป็นครั้งที่สองนะครับ ชุดนี้จริงๆมันควรจะขึ้นตั้งแต่โซนนี้เป็น C failure ไปในรูปแบบของ irregular failure flat นะครับ แต่ราคามันไม่ขึ้นนะครับ ผมก็ take ออกเหมือนกันนะครับ ยิ่งผมใช้ปัจจัยการแยก segment ของชุดนี้แต่เกิดการกลับมาทำ non direction แล้วก็หลุดพวเลย โชคดีมากนะครับ ก็ไม่ได้ cut loss อะไรมากมายนะครับ ก็โดนไปนิดหน่อยตามแผนครับก็ออกมาก่อนสุดท้ายราคาก็ลงต่อจริง แต่ถ้าผมมองว่าถ้าลงใหม่นี้ต่อเลยผมซัดกลับนะ ผมไม่รอนะครับ ตรงนี้ผมมองว่าเป็น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม ตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็น A นะครับปรับ B นะครับ ตรงนี้นะ B แล้วก็เลข C แล้วก็ลงมาตรงนี้เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังทำสี่นะครับ แล้วเดี๋ยวมีลงห้าต่อนะครับ ตรงนี้ไม่มีความซับซ้อนอะไรเช็คสเปคดูเลยนะครับ ถ้าลงในรูปแบบของ Impulse ก็จะได้รูปแบบของเมื่อกี้นะครับ ก็ตรงนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง ไป เอ็ม สอง นะครับ ย่อลงมาทำ เอ็ม สาม เอ็ม สาม แต่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกิดการเด้งไส้กลับไปพอดีนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า perfect นะครับ แล้วก็กำลังทำ เอ็ม สี่ ในปัจจัยของ เอ็ม สี่ ที่กำลังจะย่อลงไปสู่ เอ็ม ห้า เราลองไปดูไหมว่าไอ้ไส้ชุดเนี้ยมันเป็น เอ็ม สี่ ที่ มันจบแล้วหรือมันเป็นเพียงแค่ เอ็ม สาม ที่ยังไม่จบนะครับ ลองไปดูใน สี่ ชั่วโมงแทนนะครับ โอเคนะครับ พอเราลงมามันก็มีความสมส่วนนะ ว่าถึงชุดนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า เอ็ม หก เอ็ม เจ็ด ถึงการ missing wave ไปหรือจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของมันนั่นแหละ จริงๆเอาเอาจริงถ้าเราได้ตาม direction ของชุดไหนในภาพใหญ่เราจะไม่ไปนับโครงสร้างย่อยในภาพเล็กของ segment ก่อนหน้านะครับ เราจะตามเฉพาะ segment นั้นตรงๆ ถ้าเรามองว่าตรงนี้นะครับเกิดปัจจัยการจบ wave สี่แล้วเรียบร้อยนะครับ หรือตรงนี้จริงๆเป็นเพียงแค่ poly of wave สี่คือเป็น A นะครับ ย่อมาเป็น A แบบ B C นะครับ ตรงนี้เป็น B แล้วเดี๋ยวขึ้น C ต่อจริงๆ แล้ว wave สี่ที่เราตามในภาพใหญ่ยังไม่เกิดปัจจัยการแยก segment แต่เราลงมาในภาพของ poly wave ใน สี่ ชั่วโมงเราเห็นมันแยกไปแล้วอย่างเงี้ยเราก็มีความเป็นไปได้เพราะว่า loop ก่อนหน้ามันแยกแค่นี้แต่ loop เนี้ยเราดูนะครับลักษณะของ timing นะครับ เวลามันแตกต่างกันเกินไปมันเป็นไปได้มันเป็น loop segment ของ time frame ที่ใหญ่กว่านั่นเองนะครับก็ไม่ได้มีความซับซ้อนนะครับก็พยายามพิจารณานะครับตรงนี้เรามองว่าถ้ามองว่าจบ เอ็ม สี่ ตรงนี้กำลังจะลง เอ็ม ห้า ต่ออย่างที่ผมได้บอกไปนะครับเอ่อก็เราก็จะมาตามกันเลยว่า เอ็ม สี่ ตอนนี้ให้อะไรมา เอ็ม สี่ ให้ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม ชุดเนี้ยเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเกิดว่าเทรนชุดนี้ยังลงต่อในสถานะของ mono down ชุดนี้จะเป็น non นะครับลงต่อแบบนี้แล้วก็ลงมาจบ เอ็ม ห้า ตรงนี้นะครับตรงนี้ wave สาม เอ็กซ์ ที่เรามองไว้ตั้งแต่ด้านบนด้านแรกนะครับก็จะลงมาต่อแบบนี้อาจจะเกิดการเป็น divergence ถ้าเกิดในกรณีของการเป็น impulse นะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แล้วก็ย่อเนี่ย ผมวาดไม่ค่อยสวยเอาใหม่หนึ่งนะครับ A B C เนี่ย ปึ๊บ C แล้วก็ลงมาปื๊ด สาม เอ็กซ์ ตรงนี้สี่ในภาพใหญ่เราเจอแค่การ B shape ขึ้นมาแบบนี้ถ้าตรงนี้เป็นการจบ wave สี่จริงและการลง wave ห้าตรงนี้นะครับมันเกิดในรูปแบบของการเป็น impulse จริงหนึ่ง สองนะครับตรงนี้เป็น wave สาม เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ย่อไปสี่แล้วก็ลงห้าเรามักจะเจอว่ามันมักจะมี divergence เสมอแต่ถ้าเกิดในรูปแบบของ non เนี่ย divergence มักจะไม่เกิดนะครับประมาณนี้เนาะก็จะให้เป็น trick เล็กๆน้อยๆแต่ตอนนี้ตามโครงสร้างภาพใหญ่เราตามว่าสี่จบตรงนี้แล้วกำลังจะลงตาม wave ห้าต่อในอนาคตนะครับในดีกรีย่อยของ wave ห้านะครับซึ่ง wave ย่อย wave ห้าก็จะเจอ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม ดูแล้วหนึ่ง สองย่อตื้นกินเวลาน้อยนะครับเป็น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม นะครับเป็น poly wave นะครับ of เอ็ม สอง นะก็คือเป็น correction ของ เอ็ม สอง น้อยๆตรงนี้เป็นไปได้ไหมไส้เนี่ยอาจจะยืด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 แล้วสุดท้ายเด้งกลับขึ้นไปเหมือน เอ็ม สอง ก่อนหน้านะตรงนี้จะเป็น A แบบ B ไป C ลง X แล้วเดี๋ยวมี A ตาม B แล้วก็ลง C แล้วก็มี X A B C ต่อได้ไหมชุดนี้ก็จะตามในรูปแบบของ non ก็ไปได้นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งคือ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ตรงนี้ เอ็ม สาม กำลังทำ เอ็ม สี่ ไอชุดเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่ wave หนึ่งย่อนะตรงนี้เป็น A ปรับ B strong แล้วเดี๋ยวมี C failure ก็พวกกลับลงมาเหมือนในภาพใหญ่ที่เราดูเมื่อกี้นะครับ อย่างเงี้ยสามแล้วก็มีสี่เดี๋ยวลงห้าต่อแบบเนี้ยไอชุดนี้ก็อาจจะเป็นในรูปแบบลักษณะของนั้นไอตัวนั้นก็ได้แต่เป็น sub wave ย่อยของ wave ห้านะครับ ในสถานะการลงครั้งนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราเจอลักษณะการย่อตื้นกินเวลาน้อยแบบนี้ให้เราตาม non นะเพราะว่าโครงสร้างในภาพใหญ่ส่วนมาก mono wave มักจะเจอว่ามันเป็น non นะครับแต่ก็ตาม impulse ได้ถ้าเราจะตามว่าตรงนี้เป็น poly of เอ็ม สอง ที่ยังไม่จบเราก็ต้องเช็คสเปคครับว่า ไอการที่ retest กลับขึ้นมาเนี่ยของ B เนี่ย มันเกินขอบเขต หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือยังนี่มันมาเกินเกือบ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วทั้งนั้นไอชุดนี้ผมจะให้น้ำหนักในการตาม non มากกว่านะครับก็วัด internal ลงมาแบบนี้ นะครับจบ เอ็ม สอง ตรงนี้อ่ะสมส่วนกันที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดการเด้งนะครับแล้วก็ทิ้งไส้กลับขึ้นไปนะครับเห็นไหมฮะ ช้าๆนะครับตรงนี้เห็นไหม เอ็ม หนึ่ง นะครับตรงนี้เป็น A B C เป็น poly of เอ็ม สอง นะครับแล้วก็ลงมาเป็น เอ็ม สาม มีไส้อีกแล้วไส้ตรงนี้ถ้าเราย่อเข้าไปในทางเล็กๆเราจะเจอว่ามันมีความผันผวนที่เกิดการ sideway นะครับเป็นรูปแบบของ non direction นั่นเองดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่าราคาจะทิ้งตัวลงต่อนะครับในเทรนชุดนี้ของ ADA ซึ่งผมมองว่าถ้าตราบใดที่ไอ้ loop ย่อยชุดนี้ไม่ครบและปัจจัยใน time frame ไอ้ time frame ที่ใหญ่กว่าไม่เกิดปัจจัยของการแยก segment โดยส่วนใหญ่ผมจะใช้ปัจจัยของ time frame ที่ใหญ่กว่ามามาสนับสนุนนะครับเทรด setup นะครับเพราะว่าผมมองว่าความน่าเชื่อถือมันมากกว่านะครับซึ่งถ้าตามทฤษฎีมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับมันเป็น complexity level ศูนย์นะครับในภาพที่ใหญ่ไปก็คือ mono wave นั่นเองนะครับถ้าใครเข้าใจการเรียงลำดับชั้นดีกรีนะมันก็จะเรียงลงมาจาก mono wave มาเป็น mono group มาเป็น poly wave แล้วก็ไปเป็น multi wave แล้วก็ไปเป็น macro wave มันเป็น sub ของ wave ย่อยของ sub sub ของ sub ของ sub ของ sub อีกทีนะครับโอ้โหเล่นเล่นเป็นโยโย่เลย sub ของ sub ของ sub ของ sub อีกทีครับนึกออกไหมถ้าจะให้ดีก็ควรไล่ให้ได้อย่างน้อยสามเลเวลนะครับถ้าเกิดว่าจะให้ดีกว่านั้นควรไล่ให้ได้ประมาณห้าเลเวลอย่างนี้ที่เราลงมาเนี่ยเราลงมากี่เลเวลละ ในภาพใหญ่เลยเราเจอว่ามันเป็นหนึ่ง สอง สามแล้วก็หลุดใช่ไหมตรงเนี้ย direction ชุดนี้ยังไม่เกิดแล้วเราก็มาตามชี้ที่ย่อยหมายเลขห้าตามชี้ที่ย่อยหมายเลขห้าใน time frame มันเราเจออะไรครับเราเจอว่ามันเป็น mono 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 ลงมาไหมอันนี้คือเลเวลที่หนึ่งเป็นเป็นความซับซ้อนที่ศูนย์นะในเลเวลศูนย์นะครับเป็นเป็นภาพที่หนึ่งพอเราลงมาใน week เราเจอว่ามันเด้งลงมาแค่สาม segment นะครับเป็นไปได้ไหมว่าไอ poly ถ้าเรายึดตามสาม segment เนี่ยมีเดี๋ยวมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดลงเป็น non pure ๆเลยอย่างนี้ได้ไหมก็เป็นได้แต่ว่าไอความสมส่วนของ week ก็อยู่ในระดับ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยแต่เราลงมาดูใน day นะครับหรืออาจจะดูใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะมองว่าจริงๆแล้วมันเกิด เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ ไปแล้วเรากำลังจะลุ้นแค่ตาม เอ็ม ห้า เป็นดีกรีที่สามพอตาม เอ็ม ห้า เสร็จปุ๊บ เอ็ม ห้า เราลงมาเรามาเจอไหนเรามาเจอ A B C เดี๋ยวลุ้น X A B C ต่อ เป็นดีกรีที่สี่เห็นไหมครับประมาณเนี้ยถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันจะจบเป็นดีกรีที่ห้าไอ้ sub ของ เอ็ม ห้า ตรง non direction ชุดที่สองเราก็ต้องเข้าไปสืบกันอีกต้อง rebound กลับขึ้นไปไม่เกินนะครับทำลายขอบเขตการปรับตื้น สามสิบแปดจุดสอง ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็มีโอกาสที่มันจะลงต่อได้อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากไป ไล่ดีกรีให้เราดูอะไรมันปวดหัวขนาดนั้นนะผมบอกว่าในรูปแบบของการเป็น non เนี่ยมันเกิดการ missing ได้ต่อให้มันลงมา pure ๆอย่างนี้นะผมวาดให้ดูหนึ่ง สองเนี่ยยึกแค่นี้แล้วสามลงมายาวๆจริงๆมันคือ A นะครับ B C ที่รูปแบบของการ missing and emulation นะครับตรงนี้เป็น X แล้วก็ลงมาเป็น A แล้วเกิดกับการแยกใช่ไหมเนี่ย B แล้วก็ C มี X แล้วมี A B C ต่ออย่างเงี้ยนึกออกไหมคือมันมันเป็นได้นะครับผมก็เลยบอกว่าในรูปแบบของการเป็น non เนี่ยระวังว่าเราจะไม่ได้เจอความสมบูรณ์แบบเสมอไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตอนที่ดีมันก็ควรจะเกิดปัจจัยทางด้านระยะทางและระยะเวลาที่สมส่วนกันกับ loop ก่อนหน้าแค่นั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าผมไล่ลงมาเนี่ยถ้าพูดมาคร่าวๆก็จากมันไล่ลงมา week จาก week ไป day ไป day ไปสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงลงมาดู sub ของไอ้ซีรีส์หมายเลขห้าที่เรามองว่าเป็นขาลงสุดท้ายตรงนี้เห็นไหม มันก็เกิดจากการเช็คสเปคของ loop ก่อนหน้าทั้งหมดนะครับถ้ามันไม่เข้าตามกฎตรงนี้มันก็เป็น สาม เอ็กซ์ ไม่ได้ถูกไหมอันนี้มันเข้าตามกฎของ impulse แล้วยังไม่ได้มีอะไรผิดเงื่อนไขเพราะว่าหนึ่ง สอง strong B C fail สามก็ X ระดับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด แล้วก็ สี่ B shape แล้วเดี๋ยวลุ้นลงห้าแล้วก็มาตาม segment ย่อยของ wave ห้าต่อ จริงๆไอ้ปัจจัยการแยก segment เนี่ยมันมีความซับซ้อนที่สูงนะครับ ยิ่งเป็น sub wave ย่อยมากเท่าไหร่ความน่าเชื่อถือก็ยิ่งน้อยมากเท่านั้น ดังนั้นไอ้ภาพชุดเนี้ยที่เรามองว่าเนี่ยมันจะจบตรงเนี้ยเฮ้ยมันจบสอง loop แล้วมันจะขึ้นไหมอย่างเงี้ยจริงๆถ้ามันไม่ยังไม่เกิดปัจจัยการแยก segment ใน time frame ที่ใหญ่กว่ามันจะไม่ขึ้นไม่ได้นะมันก็จะไหลลงต่อของมันอย่างนั้นแหละแต่แต่เป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดการ rebound ไปแรงๆเหมือนทำให้ time frame อ่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือน time frame มันมันอาจจะเกิดเอ้ย time frame ที่ใหญ่กว่าอาจจะเกิดปัจจัยของการแยก segment แต่เป็นไปได้ไหมว่าไอ้ non ชุดที่สองเนี่ยมันเป็นเพียงแค่แฟดอย่างเงี้ย A B C X A B C อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับมันจะเป็นแฟดอย่างเงี้ยได้นะครับ แต่มีข้อแม้ว่าแฟดในรูปแบบของ non จะไม่มีรูปแบบของ flat failure นะจะไม่มี A B C ปรับ X แล้วก็ ลงไป A ปรับ B แล้ว C นะ C C fail เงี้ยไม่ได้นะครับ จะไม่มีนะครับจะต้องแบบอย่างน้อยต้องแลบหรือทำ over เขาเรียกว่าอะไร double top double bottom ได้ประมาณนั้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ ADA ผมก็ยังมีมุมมองที่มองว่าอาจจะลงต่อนะครับ ถ้าไม่เกิดปัจจัยการแยก segment ถ้าในกรณีของเทรนชุดนี้ปรับตัวเป็นขาขึ้น เป็นไปได้ว่าไอชุดเนี้ยยังเป็นเพียงแค่สีที่ยังไม่จบ ซึ่งเราจะใช้ Fibo retrace นะวัดดูนะครับหนึ่งบวกสามต้องไม่เกินนะระดับ สามสิบแปดจุดสอง นะครับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกินชุดนั้นเราอาจจะเจอห้า failure ได้เป็นไปได้ว่าไอ้ห้าชุดนี้อาจจะลงมาเป็นเพียงแค่ double top แล้วไม่ทำนั่นเองนะครับ double bottom ถ้าอยู่ในฝั่งขาลง แต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งของขาขึ้น ถ้าเกิดว่าสีมันย่อลึกอย่างเงี้ย วาดใหม่นะครับ ไม่สวยหนึ่งสองสามสี่ย่อลึกปึ๊ดมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดห้า failure แถวๆนี้ เพราะว่าไม่สวยหนึ่งสองสามนะครับสีย่อลึกๆเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าห้า fail ได้ห้า double top ได้ห้าแลบนิดหนึ่งได้นะครับ ประมาณนั้น ก็ดูกันต่อไปนะครับ ถ้าชุดนี้เด้งกลับขึ้นไประวังนะครับให้ตามเป็น A B C ของ Poly of Wave สี่ที่ยังไม่จบ ถ้ายังไม่ได้เจอปัจจัยการแยก segment ใน time frame ที่ใหญ่กว่า ผมบอกได้เลยว่า ADA ก็อยากลงต่อต่อให้downside ยังเหลือน้อยก็ยังต้องคำนวณความเสี่ยงให้ดีนะครับ ถ้าตรงนี้เป็น Poly of Wave สองเป็น ถ้ามันมาถึง สองร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์แบบนี้มันจะเป็น เอ็ม สาม แล้วมันต้องพรวดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น strong B ที่สามารถเป็นกฎอนุโลมได้ แต่ว่ามักจะไม่เจอหรอกครับ downside น้อยๆอย่างเงี้ยก็ตามเป็น non ไปแค่นั้นแหละ จากภาพใหญ่ที่เป็น mono wave เนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ADA ฝากไว้ด้วย ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กเว็บร้อยยี่สิบห้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะออกมาทำคลิปอัปเดต บี ที ซี ให้ใน คลิปต่อไปนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ผมขอบคุณครับสำหรับการติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยก็ฝาก ติดตามกันต่อไปนะครับ อยู่กันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ในไลน์กลุ่ม Open Chat นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ